ครับเช้านี้เราเดินทางออกจากที่พักเรานะที่เชียงใหม่นะใช้ เส้นทางหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับไปแม่ฮ่องสอนนะครับ บ้านรักไทยนะครับเส้นทางนี้ก็มีความสุขทุกครั้งนะที่ได้ใช้นะครับไม่ว่าจะขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เส้นทางก็คดเคี้ยวนะครับสวยงามนะธรรมชาติสวยงามเรามาตอนเช้านะครับเราก็จะได้ กับได้พบกับหมอกอย่างนี้นะครับจางๆนะครับสวยๆอากาศเย็นสบายมากนะครับ อันนี้เราจะลองมาดูกันว่ารถตู้ T ห้า เราเนี่ย ถ้าไปในเส้นทางขึ้นเขาขึ้นดอยอย่างเงี้ยแล้ว เราขับด้วยเทคนิคของเรานะครับกับการที่เรา service รถมาแล้วเนี่ยใช้น้ำมันเครื่องดีๆเนี่ยมันจะไหวไหมนะครับไปดูกันนะครับ อันนี้เราก็แวะพักนะครับที่ Coffee Hill นะครับ ให้รถได้พักเครื่องนะพัก น้ำมันอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะ ก็แวะเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็ซื้อกาแฟอุดหนุนร้านเขานะครับค่าสถานที่ ที่เราไปใช้บริการเขา เราก็ขับ T ห้า มาใช่ไหมอันนี้เรากำลังจะไปเส้นทางปายเราแวะที่ Coffee Hill งานนี้ผมเคยแวะเมื่อสิบ สิบกว่าปีที่แล้วประมาณปีสองพันสิบเอ็ด สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดแถวๆนั้นนะครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนะครับอันนี้เราก็มอนิเตอร์นะ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่เก้าสิบสี่ไม่ไม่ใช่แปดสิบสี่ อุณหภูมิน้ำก็อยู่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดนะครับ เราจอดพักแต่เราเราไม่ได้ดับเครื่องเลยเราก็ทำการมอนิเตอร์ ซื้อ น้ำนะอุดหนุนร้านเขานิดหนึ่งเข้าห้องน้ำ ไปลุยต่อนะครับ แปดสิบสี่ ครับเราก็ออกเดินทางนะครับจาก Coffee Hill มานะก็เริ่มมีโค้งมา ให้เราได้เสพโค้งกันนะเสียงกึกกักนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี ทำภายในมาใหม่แล้วผมว่าเขายึดน็อตนะยึดอะไรเงี้ยมันยังไม่แน่นเวลาเข้าโค้งเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยนะว่าการมีการบิดตัวของตัวถังรถ ของ เบาะอะไรพวกเนี้ยถ้าเรายึดมาไม่แน่นไม่ดีพอเนี่ยเสียงมันจะดังกึกกักกึกกักแบบนี้แหละเข้าใจเลยว่าพวกรถดิฟเนี่ยทำไมเขาถึงมีค้ำหน้าค้ำกลางค้ำหลังนะฮะ พอเรามาขับเนี่ยทางโค้งเนี่ยบอกเลยว่าเราสัมผัสได้เลยว่าตัวถังรถมันบิดได้จริงๆนะรวมถึงเบาะที่นั่งเราด้วยนะครับ นี่ก็หมอกสวยตลอดเส้นทาง
อันนี้ตอนรถวิ่งนะฮะน้ำมันอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ก็จะลงมา อยู่ประมาณ แปดสิบ องศานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการติดออยล์เกียร์นะครับ ก็ หาร้านที่ติดแล้วได้มาตรฐานติดนะก็จะช่วยได้นะครับใช่ไหมครับปันเปา ใช่ไหมครับ เห็นด้วยเนาะ Ok mart ฮะ สำหรับนักท่องเที่ยว นักเดินทางนะก็จะรู้กันว่า Ok mart หมายถึงครึ่งทางปายนะครับ ก็จะเป็นจุดนะครับใครๆก็มาเช็คอินกันนะครับ มากินข้าวนะครับ แต่บางคนก็เช็คอินว่าตรงนี้เป็นจุดแวะพักอ้วก <laughs> ครึ่งทางปายนะแล้วแต่เขาจะ ตั้งกันนะสนุกสนุกนะครับ นี่ โฟก T5 เราก็ เดินทางมาพาเรามาอย่างปลอดภัยนะครับ ก็มาถึง จุดแวะพักอีกจุดหนึ่งนะฮะ ทางที่ขึ้นมาก็ชันพอสมควร นะครับมีรถขับตามหน้าด้วยนะอุณหภูมิก็เก้าสิบเจ็ดองศา นะครับขึ้นมาสิบองศาสิบกว่าองศาเลยนะ เดี๋ยวเราแวะพักรถแป๊บ อันนี้จุดชมวิวนะรักจังกมที่ ห้าสิบแปดนะครับมีร้านกาแฟนะครับอยู่ตรงข้าม กับสถานีควบคุมไฟป่าห้วยน้ำดังนะฮะ เราจอดแวะพักรถแป๊บหนึ่ง ครับเราก็ตัดสินใจว่าเราจะไม่แวะที่ปายนะสะพานประวัติศาสตร์เราก็จะไม่แวะเราจะขับรถไปต่อเลยนะที่ บ้านรักไทยเลยนะเพราะว่าคำนวณเวลาเดี๋ยวมันจะไม่พอพอดีกันนะ ถึงจุดแวะพักนะดอยกิ่วลมนะฮะ กับอุณหภูมิหนึ่งร้อยหกองศาอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะ น่ากลัว <laughs> เดี๋ยวให้เขา slow down แป๊บหนึ่งนะครับ slow down แป๊บหนึ่งแล้วเราไป พักผ่อนนะ ให้น้องอ่างเปาได้ตื่นเต้นกับวิว ดอยกิ่วลม ดอยกิ่วลมนะครับ สวยเหมือนเคยนะ ครับวิวแล้วก็บรรยากาศดอยกิ่วลมนะก็สวยงามนะครับ ไม่ทำให้เราผิดหวังเนี่ยอังเปา ออกมาสรุปโผล่เล่นนิดนึงนะก็ถ่ายรูปไว้ นะครับ T5 เราเรามาได้นะครับเนี่ยสนุกสนานนะครับ เทคนิคการขับนะครับ ขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับ ก็พยายามใช้เกียร์ให้เหมาะสมนะครับ รักษารอบเครื่องไว้นะครับ ไม่ต้องไปเหยียบให้มันแบบว่าทะลุทะลวงนะ เราก็ต้องรู้ว่า max torque แรงบิดของเรามันอยู่ที่รอบประมาณเท่าไหร่นะ รักษา รอบรักษาอุณหภูมิเครื่อง รักษาอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ไว้นะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะค่อยๆไป
โอเค
อากินะ
อันนี้ยิ่งกว่าเกาะช้าง
เนี่ย มุมเนี้ยใช่เลยเนี่ยเกาะช้าง
คล้ายๆมุมเดียวกันแหละ
ใช่ หักเยอะแต่ไม่ชันนะแม่งชันนะ ถึงแล้ว ในที่สุดเราก็พารถตู้ของเรามาถึงจนได้นะ บ้านรักไทยนะชาสา เพื่อนๆเคยรู้กันหรือเปล่าว่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องของรถตัวเองเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเราใช้ ของที่คุณภาพกลางๆล่างๆผมบอกเลยความสึกหรอเนี่ยมหาศาลนะครับ เมื่อตอนที่เร่งเครื่องขึ้นมาน่ากลัวมากนะฮะใช้เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง นี่ตอนนี้อุณหภูมิลดแล้วนะหนึ่งร้อยสิบแปดนะเมื่อตะกี้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับผมว่าถ้ามากกว่านี้หรือ หรือว่ายังชันกว่านี้นี่น่ากลัวนะเกียร์อาจจะเข้า safe mode ได้นะต้อง ต้องระวังนะฮะต้องระวัง ผมก็ไม่รู้ว่ามีใครเคยทำคอนเทนต์นี้หรือยังนะ รถตู้ Volkswagen T T ห้า เนี่ย นะครับอันนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเรา เราดูแลรถดีนะเราใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะของ liquimoly เนี่ย ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่ารถเราน่าจะไปได้ เราก็มีเทคนิคการขับนะฮะขับถนอมเครื่องถนอมเกียร์ถนอมอุณหภูมินะครับ เวลา ตอนขับอยู่เนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทำได้นะอันตราย นะครับ ก็ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่เครียดมากนะครับ แต่ก็ ไม่ประมาทนะครับ ตอนจังหวะขึ้นเนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเลยนะฮะ เกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับ สับมาที่ที่โหมด manual เลยนะฮะ ใครว่าเกียร์โฟก เกียร์โฟกเบาะนะฮะ ถ้าได้รับการดูแลมาแล้วนะครับ ซ่อมบำรุง overhaul มาแล้วใช้น้ำมันเกียร์ดีๆนะครับ ว่าไปได้นะครับ นี่ก็ อุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆนะ จากร้อยยี่สิบหกนะ ตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ เหลือ หนึ่งร้อยสิบแปด นะ เพื่อนๆไม่มีไม่มีเกจวัดตัวนี้ เพื่อนๆก็จะไม่รู้หรอกนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าต้องพักบ่อยๆนะครับ พักบ่อยๆ แต่จุดที่ จุดที่เราพัก นะครับ จุดสุดท้ายคือตรงตรงปั๊ม ปั๊ม พี ที อะนะ ปั๊ม พี ที เราก็จอดเติมน้ำมัน แต่เราก็ไม่ได้ดับเครื่องนะ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องต้องเติมปั๊มนั้นนะ เพราะว่าจากนั้นมาจะไม่มีอีกแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เติมเนี่ย มันจะไม่ค่อยพอนะสำหรับรถที่มีรัศมีทำการ เอ่อหนึ่งถังสองร้อยกิโลเนี่ยนะครับอย่างแล้วผมเอาดูคาติไฮเปอร์มา ผมก็ ผมก็เติมตรงนั้นแหละนะครับ เติมตรงนั้นแหละ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านชาสา นะครับ ร้านที่ ทุกๆคนมาก็ต้องมาถ่ายตรงนี้กันนะ เหมือนเป็นร้านเด่นร้านประจำอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นร้านขายชานะครับ ร้านขายชาแล้วก็เป็นจุดขึ้นลงเรือ นี่ก็เป็นทะเลสาบหมู่บ้านนะ ทะเลสาบในหมู่บ้าน บ้านรักไทย กลางวันก็แดดร้อนเปรี้ยงนะฮะ ตอนนี้มาบ่ายบ่ายสองนะฮะ ออกมาจากออกมาจากที่พักที่ที่เชียงใหม่ เอ่อหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่งผ่านปายไม่แวะปายเลยนะครับ ไม่แวะปายนะครับ คนก็เยอะแยะนะฮะ เยอะแยะ เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เป็นรถรถลากรถทัวร์นะ ทัวร์ชมหมู่บ้าน นะครับ เราก็หาที่จอดกันอยู่นะ น่าจะหายากมาก ใครแล้วมาเรา ไฮเปอร์แล้วก็เสียบเสียบเอาแถวๆนี้ได้ ตอนนี้ไม่น่าจะได้ แน่น Temperature ของ ของน้ำหล่อเย็นนะก็เก้าสิบนะ อันนี้เครื่องยนต์ก็ น้ำมันเครื่องอยู่ที่เก้าสิบเก้าองศาเลยนะร้อน ร้อนมาก อุณหภูมิน้ำเมื่อกี้นี้อยู่ที่เก้าสิบนะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับบ้านรักไทยนะฮะตอน หัวค่ำแล้วนะฮะตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะ กับมุมจอดรถของผมนะครับ จอดชมวิวได้เลยนะครับ เปิดประตูสไลด์ด้านขวามือนะ วิวอลังการ